โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนี่ก็อยู่กับผม ซีโร่ทีวีนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนลงมอดภาพสวยนะครับผมไม่กินสเปคนะครับผมสำหรับ GTA V นั่นเองนะฮะผมก็จะใช้เป็น GTA V Remix นะครับ Remix อ่านว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ไม่ต้องไปสนใจภาพนะฮะมันไม่มีอะไรเหมือนภาพเลยนะครับผมเนี่ย ส่วนของภาพนี้จะมีพวกหญ้าพวกอะไร เพิ่มเข้ามาเยอะใช่ไหมอ่าแต่มันไม่มีฮะ ผมลองขับไปดูแล้วไม่มีนะครับผมนะ แล้วทำไมพี่ถึงลงมอดนี้โอเคมันจะ เรื่องของมันจะเพิ่มในเรื่องของแสงอะไรนะครับผมมันจะดูสวย ขึ้นนะครับตอนกลางคืนมันก็จะไม่มืดด้วยนี่เห็นไหมมันจะแสงมันจะดูดีขึ้นอ่า นี่เห็นไหมตอนกลางคืนมันจะดูแบบ สีสวยดีนะครับผมเนี่ย นี่เขาน่าจะใช้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห สวยเหลือเกินเอ้ย ตอนกลางวันก็จะจ้าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ นะฮะนี่เป็นบรรยากาศนะครับผมตอน แต่มันจะไม่มีหญ้าแบบนี้นะผมลองแล้วแต่ที่จริงมันมี ตัวนี้มันเป็นตัวเต็มมันมีอยู่นะครับแต่ว่ามันเสียตังค์นะครับผมเลยนี่มาสอนตัวฟรีก่อนนะ แต่ก็ตัวเต็มไม่ได้สอนหรอกมั้งเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนะครับผม นะโอเคนะเรากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยสีเขียวๆเนี่ยครับผมนะฮะ กดเข้ามาแล้วกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ พอโหลดเรียบร้อยแล้วนะไปที่ดาวน์โหลดเลยนะฮะ เอาเรื่องลงไปนะครับ อืมมอดผมเยอะเกินลงอะไรไปมั่ง แล้วก็มอดตัวนี้ต้องลงคู่กับ Reshade นะครับ Reshade อ่า ผมจะแปะ คลิปอ่า Reshade นะครับผมที่ลงกับ GTA FiveM นะฮะก็เป็นตัวเดียวกันแหละเพราะมันลงกับตัวเกม GTA V นั่นเองแต่ในวิดีโอนั้นกดเข้า FiveM แต่ ให้ทุกคนไปกดเข้า GTA V แทนละกันนะครับผมแน่ Reshade นะครับผมจะแปะไว้นะฮะให้ลงตามนั้นเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับรีอ่ามอดภาพสวยตัวนี้ให้เราทำการคลิกขวานะครับผมนะฮะแล้วก็ แตกไฟล์เลยนะครับผม โอเคพอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วจะได้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้มานะกดเข้าไปนะฮะก็จะมี GTA V Remix ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะพวกอันนี้ผมจะไม่สอนผมจะสอนแบบนี่ง่ายๆเลยนี่ ติดตั้งตัวนี้เลยนะฮะ install O I O I V นะครับผมให้เราทำการเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่ GTA V Windows นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลง OpenIV ก็ไปหาคลิปที่เขาสอนลงได้นะครับผม โอเคนะฮะพอเราเปิด Edit Mode เรียบร้อยแล้วนะฮะเรากดไปที่ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็กดไปที่อ่าอันไหนวะ True หรือเปล่านะกดไปที่ True อะไรกด Pack Install แล้วกันนะครับผม แล้วเราไปหาไฟล์ เอ่อ GTA V Remake ของเรานะครับผมนี่นะ GTA V Remake กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปนะฮะ เรากดคลิกไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับผม GTA V Remake Install โอ ไอ วี ทำการกดเปิดนะครับผม พอกดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าต่างนี้มันจะเด้งขึ้นมานะฮะ ให้เราทำการกด install ไปนะครับผมแล้วก็ install ไปที่เกมโฟลเดอร์เลยนะครับผม แล้วก็ทำการกด install ไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็ทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากด close ตรงนี้ออกไปแล้วก็กด edit mode ปิดไปเลยนะฮะแล้วทำการเข้า จี ที เอ ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมเถื่อนเกมแท้ลงได้หมดครับมอดตัวนี้นะฮะกด play ไปเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเกมแท้นะก็ต้อง อ่า รอมันเชื่อมกับ Rockstar ก่อนนะครับผม รอสักครู่นะฮะ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถโดเนทได้ที่เบอร์ wallet ใต้ description ได้เลยนะครับผม ไม่มีหรอกครับคนสนับสนุน อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมลง ReShade ด้วยนะครับผมนี่ ReShade ผมจะเปิดให้ดู นี่ก็ใช้เป็นตัวเดิมทั้งหมดเลยนะฮะโอเคนะครับ นี่เข้ามาแล้วก็ทำการ รอสักครู่หนึ่ง จะพาขับรถทั่วเมือง ดูมอดพวกต้นไม้อะไรดีกว่านะครับผมเผื่อใครอยาก ให้สอนลงนะแต่ก็คิดว่ามีคนทำคลิปสอนลงพวกต้นไม้แล้วเรื่องของ option นะผมไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับทุกอย่างก็พวก F S A ปิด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 แล้วก็อันนี้ก็เป็น very high แล้วก็มี high แล้วก็ off พวกนี้ high อันนี้ก็เป็นปรับอัตโนมัตินะครับผมนี่ผมกด อ่า ตัวนี้นะครับ delete แบบให้มันเป็นอัตโนมัติที่มันปรับให้เองนะครับผมมันก็ได้ประมาณนี้ นะฮะโอเคนะครับที่จริงปกติผมอัดคลิป ถ้าอยากให้สวยมากก็คงจะปรับสุดแหละ แต่ว่าวันนี้ผมก็ปรับอัตโนมัติเล่นละกันนะครับ ที่จริงแล้วก็ไม่ต้องไปปรับเยอะอะไรมากนะมอดภาพสวยมันก็สวยอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องของแสงอะไรมานะครับมันก็อาจจะจ้าๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับ แต่ใช้ได้เลยนะฮะ ควบคู่ไปกับมอดต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมายนี่แบบ oh my god oh my god เลยครับผม ยิ่งต้นไม้เยอะยิ่งดูดีฮะ แต่ว่าตัวนี้มัน เป็นวิชอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตัวเต็มของมันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ขับรถนี่เดี๋ยวอ่านี่เป็นรถที่ แต่งนะครับผมไม่ใช่รถมอดนะฮะเป็นรถที่เก็บจากข้างทางแล้วก็เอาไป โมในร้านแต่งนะครับผมอ๋อ นี่ นี่ เออ ไป ทาง เอ่อถนนเราจะไปเส้นนี้ใช่ไหม เราน่าจะลงไปเส้น เส้นนี้ อ๋อผมงงมาก เดี๋ยวก่อน เป็น ประมาณเส้นนี้แหละเนาะ ไปฮะ เออพาไปนี่พวกต้นไม้ต้นปาล์มอะไรเยอะแยะมากมายนี่ ยิ่งมีมอดต้นไม้เยอะดูสวยนี่ ต้นมะพร้าวต้นอะไร อืมกระบองเพชร นี่มอดภาพสวยนี่ก็ให้เรื่องของแสงอะไรนี่ก็ดูดีประมาณนี้ ไม่กินสเปคนะผมนี่ผมขับรถเลยเนี่ยโอ้เหยียบมิดไม่อืมอือ ผมก็ไม่ได้ลงเก็บไม้ไว้ด้วย เออเป็นไงล่ะบวกทีเดียวต้นไม้หายไปเลย อืม นี่ไปละ โอ้ อ่าขับไวๆก็ยังได้เลย โอ้ไม่กินสเปคนะมอดนี้อืม
Man, you got off lucky, homie.
ไปฮะ อืมเห็นไหมเนี่ยมีต้นมะพร้าวต้นปาล์มอะไรเยอะแยะเลย โอ้ยเกือบชน อันนี้ก็ โอ้โหดิโอ้โห นี่ได้เห็นต้นปาล์มต้นอะไรเนี่ยเยอะมากเห็นไหม เป็นมอดต้นไม้นะผมถ้าใครอยากให้สอนลงไม่ต้องหรอกมั้งมีคนสอนแล้วมั้ง มีคนสอนแล้วไม่รู้ใครจะอยากดูผมหรือเปล่า นี่พา จริงผมก็ขับให้ดูหลายรอบแล้วแหละต้นไม้เยอะมาก ทั้งต้นไม้สีชมพูทั้งอะไรใช่ไหมล่ะ อืม โอ้ย รถจะไปถึงไหมเนี่ย ไม่ใช่พังก่อนแล้วนะ ขับรอบเมืองได้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าพังก่อนรถมันแรงฮะมันเบรกไม่อยู่ว่า อุ้ย ต้นมะพร้าวฮะ อุ้ย ป้ายฮะ นี่เห็นไหม รถแรงครับรถแรง ดูต้นมะพร้าว โคตรเยอะเอ้ยเกือบชน นี่เห็นไหม ข้างทางก็จะมีต้นมะพร้าวต้นปาล์มเยอะมาก นี่เห็นไหมโอ้โห
Shit, you hit me.
นี่ แสงสีสวยมาก ถึงสีจะไม่สดแต่มันก็ดูแบบ ดูสวยอะดูแสงแบบมันดูแบบ อ่า มันดูสวยดีอะไรประมาณนี้ <laughs> อธิบายไม่ถูก อืม มีในตัดไปเนี่ย <laughs> เห็นไหมต้นมะพร้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่เองก็หาดูคนอื่นสอนลงได้นะครับผมแต่ถ้าไม่ หาไม่เจอก็บอกผมได้ผมจะได้ทำคลิปให้นะครับ พวกมอสต้นมะพร้าวต้นอะไรพวกนี้ อืมก่อนจะลงก็อย่าลืมสำรองโฟลเดอร์ GTA V ไปด้วยนะเผื่อว่าอยากกลับไปเล่นอ่า roleplay หรือออนไลน์นะครับผมอ่า ผมก็ได้สำรองไว้แล้ว แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่น roleplay ออนไลน์เท่าไหร่ ถึงมัน มัน เอ็น พี ซี ก็ไม่มีรถจะให้ขับก็ไม่มี ต้องทำงานอีกโอ้โหอะไรเนี่ย อืม เห็นไหมขับขับแบบ ขนาดนี้ยังไม่กระตุกเลยเนี่ย โอ้โห เหยียบมิดใหม่เลยกด ดับเบิลยู ค้างจนปวดนิ้วเลย นี่ต้นไม้เยอะนะโอ้ โอ้โห มันมีมาต้นไม้สีชมพูด้วย อืม โอ้ดู โอ้โหถ้าพูดเบาไปขอโทษด้วยนะครับผม อืมมันโหนง ใครใครเข้าไปเอ็มเนี่ยโอ้โห อืม อืม ขับรอบเมืองได้เลยเนี่ย อืม โอ้ย โอ้โห อืม รถมัน แรงรถมันแรง
Ooh, too close.
ที่จริงมันมีมอดเพิ่มเทอร์โบอะไรพวกนี้ อัพเครื่องให้แรงอยู่นะ แต่ไม่ได้ลง <laughs> แรงกว่านี้ก็ปิ้ว โอ้โห เออ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ชน อ่ะอืมดิฟอ่าน อืมโอ้ยอุ้ย โอ้นี่ต้นไม้เยอะยิ่งดูดี อุ้ย ขอโทษครับอืม อื
That's my car!
ม
The pink coyote! Somebody stop him!
เราเป็นพลเมืองดีไหมฮะ
Lame ass bitch.
โอเค ขอรถไปคืนแป๊บนึงนะครับผม อุ้ย โทษทีครับ เปิดประตู <laughs> เปิดประตูต่ำรถมอไซค์ รถไปคืนครับผมอืม หวังว่ารถเราไม่หายนะ โอ้โห
Man, only inches.
อืม
Oh, thank God.
สวัสดีครับเจ๊
Well, at least it's not completely ruined. Thank you.
อืมโอเค อ๋อ no ไม่ save ไม่ save yes โอเค เราไม่ save อยู่แล้ว ไป รถของเราจอดอยู่นู่นเลยเจ๊ไปส่งได้ไปเจ๊ เจ๊ไปด้านนู้น ว้าว รถเรายังอยู่ไหมนะ ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าไปถึงไม่มีแล้วนะ เฮ้ย รถ รถหาย เฮ้ย รถผม บ้าจริงใครขโมยรถผมไปเนี่ย รถหาย ทุกคนครับรถผมหาย หรือก็มีรถสวยๆให้ยืมไหมครับ ขอคันสวยๆหน่อยครับทำไมมอไซค์มันวิ่งฝั่งนู้น คันสวยๆอยู่ฝั่งนู้นเลยเว้ย ดูสิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มอไซค์หายไปไหนแล้ว ขอคันสวยๆหน่อยครับสวยๆนี่มอไซค์มีมอไซค์เห็นมอไซค์แล้ว ยืมมอไซค์นะโอเค
Get off that thing!
ขอยืมหน่อยกันนะครับ อืม โอ้เห็นไหมโอ้กราฟิกนี่ แสงนี่ดูดีเลย โอ้เห็นไหมต้นมะต้นไม้ก็เยอะ โอ้ย คลิปยาวก็เพราะพาทัวร์เล่นนี่แหละโอ้โห ชอบขับรถเล่นมากเลย ว้าวว้าว อืม อืม ฟู โอ้โหแซงแซงครับแซง โอ้ย เออเลือดลดไปนิดนึง บวกท้ายเขาครับผม ขอโทษครับ ว้าวยังสวย ว้าว แสงสวยดีว้าว ว้าว ว้าวไม่ใช่ว้าวอะไรวะเนี่ย เว้าภาษาอีสานคือพูดนะครับผม <laughs> เว้า เออใจเย็นใจเย็น อืม ข้างทางมีรถสวยสักคันไหมนะไม่มี ไม่มีเลยเห็นเป็นต้นปาล์มว้าว ว้าวว้าวว้าว มันสวย โอ้พระเจ้าจอร์จ โคตรสวย อืม ต้องมาลองเล่นเองกันเลยครับผม อืมดู ดูดู ดู ดูดู อืมดูดู ต้นไม้โคตรเยอะ ว้าวเห็นไหมไม่กินสเปคนะไม่กระตุกเลย เออบวกเข้าไป นี่หารถใหม่ก่อน ดูครับ คันสีดำเอา
Get off that ride, homie.
ขอยืมหน่อยก็นะครับผม คันสีขาวอ่ะทุกคนเป็นคันสีขาว สีขาวดูสวยกว่าสีดำอีกโอเคขอยืมหน่อยก็นะครับผม อ่า
Out the car, nigga.
I'm calling
You checking in with me? You gonna get laid down.
โอ้แน่จริงก็ตามทันสินี่ เนี่ยต้นไม้สีชมพู เห็นหลายคลิปแล้วเนาะ ดูกี่ทีก็สวยเหลือเกิน สวัสดีครับ อุ้ย พังยับรถเบย์อ่า นี่มาเดินดูครับผม เห็นได้ว่าสุดยอดเลยนี่แสง โอ้พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนี่ดูพวกต้นมะพร้าวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอ้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยหลบ เออโอ๊ย โอ้โอ้หลบเอ้ยเออ มาดิมาดิโอ้ย
Still throw it down.
โอ้ย โดนกระทืบวายมันทำร้ายผม นี่นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับดูแสงพวกนี้สิว้าวขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บายครับทุกคน